สวัสดีครับ วันนี้เรามีวิธีฆ่าพฤกษาพุพองง่ายๆนะที่ปราสาทสตอมวิลนะครับ เราจะได้เมล็ดสีทองนะฮะถ้าฆ่าแล้วแล้วก็สามารถเก็บกุญแจดาบหินได้ด้วยนะครับ แต่จริงๆก็เก็บได้นะฮะถ้าวิ่งเร็วนะครับ ก็จะได้มีดขว้างด้วยนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมมานะฮะเครื่องรางศรแข็งนะครับ จะทำให้ลูกธนูมันแรงขึ้นนะฮะ ตำแหน่งนี้เองนะครับ เพื่อนๆคงจะจำได้นะครับ มันจะเป็นห้อง มันจะเป็นใต้ดินนะฮะ ใต้ดินของปราสาทนี่เองนะครับ เราเดินเดินเราก็จะหลงเข้ามานะ ในห้องนี้มันจะมีหน้าตัวนี้ครับ มันเหมือนจะเป็น ปีศาจนะฮะที่ไปสู้กับใครนะ NPC กับเราสักคนหนึ่งนะฮะ และ NPC ของเราก็ป่วยเลย เท่าที่เขาวิวมานะ แต่คราวนี้พฤกษาทองมันจะอยู่ตรงพฤกษาผู้พองอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งผมวิ่งผ่านมาแล้วนะ แล้วก็ขึ้นบันได แล้วก็รอให้มันไปอยู่ตรงนู้น ผมก็เลยมาหาวิธีดูนะครับ วิธีแรกคือผมจะใช้นี่นะฮะ เวทมนต์นะครับ สายเวทมนต์ ผมคิดว่ามันไม่ถึงด้วย แล้วก็ใช้มานาค่อนข้างเยอะนะครับ นี่นะฮะ พอยิงปุ๊บ ผมก็เลยขึ้นบันไดเลยนะครับ แล้วก็คิดว่า วิธีนี้ไม่น่าจะได้ผลนะฮะ พอเราขึ้นบันไดปุ๊บแน่นอนมันก็ตีเราไม่ได้นะครับ แต่ว่ามันเหมือนจะไร้ผลในการจัดการกับมันนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการต่อไปนะครับ ว่าเราจะทำยังไง จะขอตัดไปเร็วๆเลยนะครับ ตรงนี้เท่าที่ใช้เวทมนต์นะฮะ มันไม่ได้ผลนะครับ เพราะว่า เรายิงได้ทีเดียวฮะ แล้วเราก็ต้องวิ่งมานะครับ ซึ่งมันไม่ค่อยจะ มันเปลืองด้วยครับ เปลือง FP แล้วก็ไม่เจ็บด้วย แล้วก็คิดว่ากว่าจะฆ่าตายนี่นานๆนะฮะ แล้วคราวนี้ในตำแหน่งนี้นะครับ คิดว่าน่าจะเป็นจุดบอดแต่ไม่ใช่นะฮะ ผมคิดว่ามันเป็นทางตันมากกว่า ตรงนี้น่าจะเป็นจุดบอดของเขาและที่เขาไม่สามารถตามเราได้นะครับ เดี๋ยวคราวนี้เรามาหาวิธีใหม่นะครับโดยการเราจะใช้ธนูนะฮะ ธนูของผมเนี่ยจะบวก8แล้วนะครับ เรียกว่าจัดมาเต็มบวก8แล้วก็ใส่ ยิงไกลนะฮะ ธนูเมดูซ่าผมยังไม่ได้บวกนะครับ คราวนี้เราก็เตรียมธนูเลยฮะ ลูกศรผมมีอยู่แล้วนะครับสิ่งที่ต้องเตรียมมาในคลิปนี้ก็คือต้องเตรียมลูกศรนะฮะ99 2อันนะครับทั้งศรธรรมดาแล้วก็ศรไฟนะครับ อันนี้เป็นการง้างยิงนะฮะ ด้วยการง้างยิงมันถึงก็จริงนะครับแต่ว่า มันทำให้สปีดเราช้าครับแล้วก็ยิงได้ทีละนัดนะฮะ นี่ก็ยังไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็การขึ้นมาด้านบนนะฮะเราจะต้องขึ้นให้จนถึงปูนนะฮะริมปูนด้านบนเลยนะครับ คราวนี้วิธีการที่ถูกต้องนะครับก็คือเราจะต้อง กด L1 นะฮะกด L1 เพื่อเล็งนะครับ มันจะได้ระยะที่ไกลกว่าการง้างยิงนะฮะโดยการล็อกเป้านะครับ นี่นะฮะ อันนี้เป็นการง้างยิงนะครับ ง้างยิงนี้เราได้เพียงครั้งเดียวนะฮะ damage มันได้แค่100เดียวนะครับ ตอนนี้ขออนุญาตเป็นภาพเร็วนะฮะ เพราะว่าเจ้าตัวนี้ใช้เวลาฆ่าถึง20นาทีเลยด้วยกัน นี่นะครับเพียงเม็ดเดียวนะฮะ จะยังช้าอยู่นะครับ จริงๆเจ้าตัวนี้เลเวลก็ไม่ได้เยอะนะฮะแต่มันทำให้เราตายได้ง่ายๆนะครับ เพราะว่าโดยพื้นที่การต่อสู้ของมันนี่ค่อนข้างจำกัดมากนะฮะ เรียกว่าหลบไม่ได้เลยนะครับขนาดกว้างๆนะฮะยังโอ้โหยังจะยากเลยเพราะว่า ตัวมันใหญ่มากเลยฮะ ถามว่าฆ่าได้คุ้มไหม มันก็ได้เมล็ดสีทองนะครับ ก็คุ้มนะฮะ สำหรับผมนะครับแต่บางคนอาจแบบเมล็ดสีทองเม็ดเดียวกุญแจดาบหินอาจจะไม่คุ้ม นี่นะฮะเราจะเล็งยิง2ครั้งนะครับ เราจะกด RL1 นะฮะแล้วก็เล็งยิงนะครับ โอเคในเมื่อจับจังหวะได้แล้วนะฮะนี่คือจังหวะที่ถูกต้องแล้วนะครับ ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ พอมันมาปุ๊บเราต้องปีนให้ถึงปูนเลยครับถึงปูนด้านบนนะฮะ มันจะได้ ไม่เห็นเราแล้วแล้วก็เดินกลับบ้านไปนะครับ บางทีเล่นเกมนี้นะฮะแล้วเราฆ่าไม่ได้นี่3ครั้งนี้รู้สึกหัวร้อนมากเลยนะครับ ผมก็เลยพยายามทำคลิปที่แบบว่าให้เพื่อนๆได้เล่นง่ายๆฮะจะได้ไม่ต้องหัวร้อน ตัวอะไรก็ไม่รู้เลเวลก็น้อยฆ่าเราตายซะงั้นแบบฮะ เดี๋ยวคลิปต่อไปฮะมันจะมีตัวยากๆด้วยครับที่ผมจะแนะนำวิธีฆ่าให้นะฮะเป็นทหารม้านะครับทหารม้าเกาะทองนะฮะโล่ใหญ่อยู่ที่ลินเดลนะครับ แพ้โคตรโหดเลยฮะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกระทืบไลค์กันด้วยนะครับเยอะๆเลยนะฮะ ถ้าเป็นไปได้ก็ Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ จะได้มีกำลังใจในการหาทริปง่ายๆหัวไม่ร้อนนะมาเล่นกันนะครับ เกม Elden Ring เป็นเกมที่สนุกมากนะฮะเป็นเกมที่ ถ้าเราเจอจุด มันจะง่ายฮะแล้วก็ เล่นได้เรื่อยๆครับ ได้ชมวิวทิวทัศน์แล้วก็ได้เก็บของ แล้วก็ได้เจอศัตรูแบบอลังอลังฮะ เอาละใกล้แล้วนะฮะใกล้จะตายแล้ว เราใช้เวลากระแกไปก็ ระดับ20กว่านาทีเลยทีเดียวนะในการหาจุดนะครับ รอบสุดท้ายแล้ว เราจะฟิล เดี๋ยวใจเย็นๆนะ รอบนี้แค่ไม่รอดแล้ว พอใช้ธนูไฟนะครับมันก็มี damage เพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะฮะประมาณ20หน่วยนะครับ ใกล้แล้วใกล้แล้ว แต่ธนูแพงกันนะฮะ ถ้า craft ได้ก็ craft นะครับ ลูกละตั้ง120นะเรียบร้อยครับ พฤกษาพุพองใต้ปราสาทซอมวิลนะฮะ แล้วก็เดินเก็บเนียนๆนะได้เมล็ดสีทองนะครับ นี่ก็ได้มีดนะฮะเขาแนะนำไม่ใช้มีดผมก็ไม่ไหวนะแล้วก็ได้กุญแจดาบหินนะเพราะว่า ในด่านซอมวิลนี่มีต้องใช้กุญแจดาบหินด้วยนะครับ แล้วก็ ของคราฟนะฮะ รู้สึกจะได้เครื่อง รางด้วยนะครับ เครื่องรางกัน อยู่ทางหน้าผีตรงนู้นนะฮะจะมีอยู่ซึ่งผมได้วิ่งเก็บไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณนะฮะที่เข้ามาติดตามนะครับ ในปราสาทแห่งนี้ยังมีของดีๆอีกเยอะเลยนะฮะแต่ว่าการเดินทางมันค่อนข้างซับซ้อนมากยังไงเดี๋ยวผมเคลียร์ตรงนี้แบบชัดๆนะแล้วผมจะมาทำคลิปให้นะครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ